ปลาดุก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  เดี๋ยวขึ้นกันนะพ่อ
เพี้ย
ปืนหลังกันโอ้เบ็ดหัก
โอ้ย ติงปลาคอน้อยตายมันแล้วน้อย
เทใส่
พี่เด้อครับ
ปลาดุกปลาคอ
นี่ สวัสดี
สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่ มื้อนี้สิพาไปหยังพ่อใหญ่
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ใส่เบ็ดครับมื้อนี้นี่ฮะ
สิไปใส่เบ็ดด้วยสิพ่อใหญ่
ไม่เอี่ยมๆเลยนี่ครับมันก็แล้วเดี๋ยวนี้นี่
จ้า เฮ็ดแล้วแล้วก็มาเลยเนาะพ่อใหญ่
เบ็ดนี่ จะบ่ถือว่าหลายหลังหรอกครับ นับเบิ่ง ม่านเท่าไหร่วะเดี๋ยว บ่เที่ยหลงเสียดายเบ็ด
บ่
แพง
นับจักเที่ยมาใส่เบ็ดใส่หยังคือกัน
3 4 5
จักหลังพ่อใหญ่
โอ้ยคือลงเก่าดีแต่ว่า
39ติ
59
59
เกือบสมัย60นี่แหละเขาเจ้าว่าเก่าดี10ดี
ได้แง่ยังพ่อใหญ่มื้อนี้
นี่ใส่เบ็ด อินโดนะครับเบ็ดแม่นขนาดเลยนี่ ราคาแพงกว่าหมู่เลยอยู่ในร้าน
อินโดถือกล้องเท่าใดนะพ่อใหญ่
แต่กี่ร้อยดิ ยับลงมาอยู่80เดี๋ยวนี้ หมูตะกอนเบ็ดแล่นี่กองละ100ยับลงมาเดี๋ยวนี้เหลืออยู่50มีตัวนี้แข็งกว่าหมู่
ได้แง่ยังพ่อใหญ่มื้อนี้
ได้เงี้ยห่วงได้ครับมื้อนี้เปีย พุ่นน่ะ
หัวก็หาซื้อยากเพิ่นว่ารุ่นสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
โอ้ ย มันออกขาแล้วนี่
โอ้ก็ตัวใหญ่แต่พ่อใหญ่
คันเฮาเอาอันไปไว้ เลี้ยงนี่
กัดหาง
บ่โดนมันก็กัดหางเป็นตัวเด้นี่ เพราะว่า ของเฮามีอยู่เฮา มันสิกว่าปีแล้วเฮาสิจับได้เป็นพอพันธุ์ได้แล้ว ก็เลยว่าถ้าเพาะเอา ตอนนี้ทันพอดอก
ไปพ่อใหญ่เฮาบัดนี้
เฮาจะเอาเงี้ยหวกไปใส่ลองเบิ่งไปครับบัดนี้ โอ้ยจักโมงจักยามเหรอ
4 โมงกว่า
4 โมงกว่าใส่ได้อยู่ เพราะว่า มันเป็น เงี้ยหวก นี่ไหม เพราะว่าเขาหน้าทงของพ่ออีนี่ ออกเบิดจังซี่ดิ
เอา ปกติแล้ว
ถ้าว่าเขาเหนียวนี่
ข้าวเจ้ามันก็ขาวตั่วพ่อใหญ่
จังว่ามันห่วงดำไหม ออกไปดำมันเป็นข้าวเหนียวดินี่
เออ
ขนาดว่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดอเพิ่นบ่
แต่ว่าข้าวเหนียวอยู่นะเขาคือบ่ทันได้ออกห่วง
รึเพิ่นหว่านแต่หัวปี
ของผู้ใดก็ทันได้ออกคือกัน บ่นะ
โอ้สิ 4โมง
ต้องมันข้าวเหนียวดอล่ะ
ข้าวกำลังออกรวงจ้ะ ข้าวเจ้าก็กำลังออกคือกัน อันนี้คิดว่าเป็นข้าวเหนียวอยู่ดอกเพราะว่ามันดำ
โอ้สตาร์ทหลังแรกเลย
เสียงปลาบ่อนอยู่บ่พ่อใหญ่ทาง
อุ้ย
ข้าวเจ้าดอกพ่อใหญ่นี่
บ่อนสงสำคันว่าเขาเจ้ามันคือจังสิแก้มหลายแท้
มันออกใหม่มันออกใหม่มันบ่ทันได้ขาว ช่วงอั่นเห็นบ่ข้าวอั่นยายหนูปีกายข้อยก็ว่าพ่อใหญ่เหล้คันว่าข้าวอั่นเจ้ามันคือดำเออมันออกใหม่มันบ่ทันได้นั่นมันเลยขะดำเลาว่า แม่นอยู่แม่นอยู่ข้าวเจ้า
นี่เด้อครับ นี่เด้อเขาใส่เงี่ยหวก เกาะ
เสียบเสียมได้พ่อใหญ่
กกหาง
เกาะกกหาง
จังบ่ตาย โอ้คันบ่กินนี่จักสิว่าจังไดล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเสียงปลาเสียงหยังคือบุบบับทางพู้น
ปลานั่นละ เนี่ยเขาใส่ให้ พอดีนี่ล่ะ นี่เป็นร้อยพอดีพอดี นี่ ไว้จังซี่ล่ะนี่ ฮะ นี่หลังแรก หัวเงี้ยห่วงเขาใส่ ตะเวนกับบ่เป็นหยัง มีแต่ปลาคอยกินอย่างเดียว กับปลาดุกกับปลาไหล แล้วก็ปลาเข็งบ่กิน
ใต้ร่มไม้บัดนี้
ให้หุ่มโพ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นตั่วพ่อใหญ่ เอามาใส่ เบ็ดใส่ขอ
ฮะ กลับขึ้นมาปลาคอก็กินซะละโอ้วะนั่นละ นี่มัน จำไว้ไว้กัน มาหน่อยมาน้ำขังสิละ โอ้จะฝักขวมเด้อหัวเลย
คือบ่ตั้งไว้สูงๆเลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวมาแลงมาลุ้นนำกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แรงพุ่นละ
แลงให้มายามจังถ้ามาลุ้นนำกันค่ะ จ้าวันนี้มา ยามเบ็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้แล้วก็ต้องมายามจังซี่แหละครับพี่น้อง เอ้า
ยังบ่พ่อใหญ่
ยังจิตเต้าอะ
โอ้ย แมงดีดเต่ากินติพ่อใหญ่
เอาแมงจิตเต้านี่ล่ะเฮาเอ๊ะเบ็ดกว่ามือ
โอ้แมงดีดเต่ากินวันเนี่ย
นี่อ่ะ แมงจิตเต้ากินหวกวะ โอ้นี่ตัวนึงอีกอ่ะ
อ๋อคือหลายแท้ นั่นน่ะจับเอา
บ่ทันซ้ำมัน
เอ้ยเป็ดปลาบ่กินแมงดีดเต่ากิน
แล้วกินเนาะมันก็สิกินคือว่าละไป ได้แมงจิตเต้าตัวนึงแล้ว ปลาทั้งไหนจักตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิหยัง
บักงี้วะ
ใส่บักใหญ่ใส่หยันพ่อใหญ่
ย่า
โอ้ย
โอ้
ใส่กระดาษบักใหญ่ โอ้ยร้อนแลนมาตกใจเบิดบักใหญ่พะนะพี่น้อง
มันคือดินแห้งเลยวะ
แม่งเขาข้อ
อุ้ยตาย
โอ้ยกระดาษพ่อใหญ่อย่าฝ่าปลด
นั่น
แม่พี่น้องบักใหญ่พ่อใหญ่ปอมลิ้น ตกใจเบิดว่ามันบักใหญ่อีหลี
เขาก็ปนเป็นตัวเนาะ ปลาก็ยิงเขาเลิกแต่ว่า ตาย
โอ้ยสิบ่ตายติพ่อใหญ่
ตายแต่แท้ ตายกระเทียจังได
โอ้
เนี่ยได้แล้วบักใหญ่ตัวนึง
โตบักใหญ่พี่น้อง กันผ่าตอนบ่พ่อใหญ่
ธรรมดาละกินตัวน้อยครับโคตัวน้อย แม่นบ่เนาะมันนี่เนาะ มันจะบ่ได้หัวไปหมกหมดบ่เนาะมันนี่เนาะ เอา ธรรมดาละตัวน้อยกินเฮาก็เอาตัวน้อย หมดใหญ่อยู่ติ เอา
เอามันคือบ่เต้นล่ะพ่อใหญ่
เดี๋ยวก็เต้น ไปเอามา มึงไปนี่เหลีย
ปลาติพ่อใหญ่ โอ้คือมีแต่ตัวซ้ำนั่นแท้พ่อใหญ่ก็ได้ โอ้ยมึงนะพี่น้อง ลูกปลาคอ บ่ซ้ำนี่ติล่ะพ่อใหญ่เฮาไปต้มส้มสดต้มโตเลยแซ่บ
ผู้ตาย
จนว่าแม่นอีหยังพุ่นน่ะ
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
เห็นบ่ เหลือตนโตปลาเถอะ
อุ้ยตาย
โอ้ยต้นลงน้ำท่านเนาะพ่อใหญ่
มึงไว้มึงไว้ บ่ลงดอก
จะว่าจังเบิดตรงนี้พี่น้องจะว่าเบ็ดจังเบิด ขนาดตัวซ้ำนี่เด้นี่แต่ตัวใหญ่อยู่ซ้ำใด
แต่ว่าตัวซ้ำนี่เสียบขนาดนี้ต้มใส่บักขามหน่อยนี่
แม่น
ต้มเป็นตัวนี่
สุดยอดเลย
บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเอ้ยห้องหาเนาะ ลางเที่ยก็ได้ตัวใหญ่ลางเที่ยก็ได้ตัวน้อยไปซั่นล่ะ อ่ะไปอีกอื่นเช้าจังว่ากันอีกทีนึงเด้อพี่น้องเอ้ย วันเธอยืด ไอ้ตัวยุ่งตัวเล็ก
พี่น้อง เบิ่งตัวปลานี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปลาคอใหญ่
ผู้ลาง คนบ่มักตัวใหญ่เดิมักตัวส่ำนี้ดิ
แม่นป่นกับป่นแสบอยู่ดอกพี่น้อง
ปลาควาไม่ที่ส่ำนี่
ปลาใหม่ ได้สอง
พี่น้องกันเลี้ยวว่าท่านเห็นมันตัวน้อยโพด <laughs> ไป น้อยก็เลี้ยงของมันละ
เป็นได้ปะไง
ปลากินไปอีกแล้ว
เอามาสิซื้อไว้มันจะหลุดมันจะออก
อันนี้ละ เนี่ย อู้
โอ้ปลาคอตั้ง
คอตัวนี้
โอ้ปลาคอโอ้ตัวใหญ่อยู่ปะไงแล้วฟังอยู่ดีแล้วปะไงห้ามหลุดอีก
เมื่อไหร่หลุดนะ
พี่น้อง หนึ่งสองสาม
โอ้ยพอปนแล้วนี่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอ
ตัวเดียวโอเคเลย้นี่
ขนาดปะไงยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
นี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้องแม่งก่อตายจะว่าตาสวด
ปลาคือพี่กันแต่ว่า
มันใครไปปะไง
ปลา
โอ้ตัวปลาอยู่พี่น้อง
ขาวจั่วดัวเหลียวเอเรียเลยวะ
เป็นตะมันครับเนาะ
ปลา
ก็ตามเจวตาสวดพ่อใหญ่
มันก็จะมันสิก่อใส่ละเนาะ โอ้
ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยหังยานนั่นอยู่
ปนบีบกกอกใส่คือสิเสียบเขาเนาะ เนี่ยได้ จักสินับตัวบ่นับได้ดอกมันก็ได้
โอ้ จ้ะ แตงไปไง
โอ้เดี๋ยวก็หมดแต่ว่า
ไปนะพี่
เหี้ย ยังบ่นอนให้นี่ โอ้ยังอยู่ยังอยู่พูดอ่ะ
โอ้ปาดปาดปาดปืดระวังปาดลองดึงเบ็ดลงดึงเบ็ดลงพี่น้องเห็นมั้ยนั่น ไปไง
อุ้ยตายตาย
เห็นไดโอ้วิ่งก็บ่ได้มานั่ง
เอาขึ้นเลย
หนึ่งสองสาม โอ้ปลาดุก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  อ้ายเดี๋ยวขึ้นกันนะพ่อไง ปืดหลังกันโอ้เบ็ดหัก
โอ้ย
เบ็ดคือหักซั่นแม่
โอ้ยเบ็ดเห็นไหมแต่แม่
โอ้ยเบ็ดบ่ดีติพ่อใหญ่
มันดีอยู่มันไปบักเขาเลยก็ได้บุ
เอ้ยยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่
ย่า
โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องยกขึ้นอีก โอ้ เจ้าว่าคันเบ็ดหักพี่น้อง
มันก็บ่ได้แล้วมันต้องใส่ไปน้ำกันโลดเป็นจังซี่
เออ ใส่ในถุงเลยพ่อใหญ่ โอ้
โอ้ยบ่คุ้มค่าเด้อ
เบ็ดหักเลยพี่น้องเฮ็ดก่อเหรอ
ช่วย หักเปาะนึงเบ็ดก็ได้ เอาแล้ว
ใส่พ่อใหญ่ โอ้นุบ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 อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ เห็นบ่พี่น้องคันเบ็ดนุบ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 เลย
เปียก เปียกเบิดเลย เบ็ด
ป๊าดพุ่นน่ะพ่อใหญ่
เปียกเบิดเลยวะ พายังกับบ่หูกันละ
โอ้โอ้อ๋อปลาดุกต้นแม่
โอ้ตัวนี้
ป๊าดตัวใหญ่เด้พ่อใหญ่ โอ้
พอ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  เบ็ดสิหักอีก
เบ็ดสิหักอีก เบิ่งแน่พี่น้อง เอิดพ่อใหญ่
ได้สองตัวแล้ว
ได้สองตัวเลยพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ยกขึ้นกันนะพ่อใหญ่ ป๊าดเบิ่งเด้อพี่น้อง
กัวดีบักคักเลยว่ะ จ้ะ
ไข่ในตัวนี้คันเบ็ดบ่หักเนาะ
โอ้ยกินมาเบิดออกกันหนดสองตัวหรอ
โอ้ ทั้งต้มทั้งลาบแล้วเนาะเฮามื้ออื่นพ่อใหญ่
ติงปลาคอน้อยตายมันแล้วน้อย
แต่เล็ดตนปลาคอน้อยเด้ ไก่เบิดแล้วติเนาะพ่อใหญ่บัด
เดี๋ยวหลังเดียว
เดี๋ยวหลังเดียวพะนะพี่น้อง ป้องนี่เด้อล่ะพ่อใหญ่
ปลากินปลากิน
เป็นไงพ่อใหญ่ฮะปลากิน หลังสุดท้าย
โอ้ย
โอ้กันนะพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักไงเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
บักไงอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องเลี้ยวเห็นมัน ใช่ล่ะพ่อใหญ่
นั่นดิ
เห็นบ่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้
บ่เห็นดอก
โอ้ คุณนะโอ้หลุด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 กันนะพ่อใหญ่
บ่หลุดดอก
โอ้ย กันนะพ่อใหญ่
ปลารุ่นมันนี่ปนแซ่บๆนี่
ยกขึ้นนี่กันนะพ่อใหญ่
จ้ะ
โอ้พี่น้องได้ปลาคออีกแล้ว โอ
ความไหม้ นี่ตัวขาวงามนะ
ปลาดปนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปลาสนี่ปนนี่ มันถึกน้ำไหม ขาวจนพุ่นอยู่ เด็กสำนึกก็สำนึกละเด็กสองสามตัวก็เอาสองสามตัวนี่ละ โอ้ก็ดีแต่ว่า
เดี๋ยว
คือตรงอุ้ย
โอ้โอ้ใส่ละพ่อใหญ่
เขาป้าซ้ำ
น่ะใส่ละ
นี่ดิ
ใส่ โอ้ อ่ะไปไงฮะ เบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
เบิดแล้ว
เอา
เบิดแล้วเบ็ด
กันนะบัด มาสรุปผลงานเฮากันนะพ่อใหญ่
คือปีนท้องอยู่กับทอกันหิน
บ่แม่นอันโตเข้าโตเบ็ดหัก มันดิ้นกึกกักกึกกักก็หัน
โอ้ยแม่นแล้ว
โอ้ยมันเสียบ นั่นเด้อตอน โอ้ยเป็นได้พ่อใหญ่มัน นะพี่น้อง เออบ่มีแนวเทใส่
ดีเด้อครับ
ปลาดุกปลาคออู้ตัวปลาคอเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่คือปลาคอนี่ปลาดุกปลาดุกได้2
ตัวงามปลาดุกก็งาม
ตัว
ปลาคอก็ปลาคอสี่ห้า
ปลาคอได้4-5 ตัวโอ้ยจะว่าที่หาตัวนี้ตัวนึง
<laughs>
มันตัวน้อย แต่ว่า
แต่มันอยู่พี่น้อง
ก็ได้คือเก่าหั่นละ
จ้ะเอาพ่อใหญ่ฝากพี่ฝากน้องเฮาบัด
ไปครับผมมื้อนี้ก็กลับบ้านกลับซองเด้อครับไปหาหลับนอนด้วยกัน เพราะว่ามื้ออื่น
จังมาลุ้นกันใหม่
จังมาว่ากันอีกที่พอท่านเลี้ยวเด้ครับนี่
จ้ะ
แต่ยามคืนก็ได้ซ้ำนี้ละ ยามมื้อเช้าจึงเว้ากันใหม่อีก
จ้ะ
เพราะว่าสำหรับมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดใส่กลาง ซุมื้อก็ใส่แต่ลั่นแต่ยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็มาใส่เบ็ดใส่หยังเบ็ด มันหมดสภาพ ผมเลยไปซื้อเอาใหม่จังมาหยักจังได้ใส่เด้ครับมื้อนี้
จ้ะ
ตัวปลายมันหมด วันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อยามค่ำๆคืนก็ได้ เพราะว่าผมก็หาอยู่ให้กินเตี้ยพี่เตี้ยน้องมา ทางไกลทางไกล มาแวะกินข้าวกินน้ำก็สิมีปูมีปลาไปถ่ายอยู่ให้กินเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ มันก็ค่ำก็คืนแล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำหรือว่าไปหลับไปนอนสักคืนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ